หงส์เปิดศึกปืนแย่งยิลดิชต้นสังกัดตอบสนองในครั้งนี้ทันที อะไรยังไงโรมาโน่เผยหงส์ยังคงไม่คุยจริงจังกับบอร์นมัธเรื่องของเชเมนโย กัปตันหงส์ไม่มีอ้อมค้อมฟานไดรับซีซั่นนี้ยังคงไม่สมบูรณ์แบบแต่เชื่อทิศทางทีมดีขึ้นแน่ ลิเวอร์พูลพบกับทางด้านของบรีดดูบอลสดในช่วงของเที่ยงคืนของวันนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ตุโต้สปอร์ตสื่อกีฬาอิตาลีรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นพร้อมจะเปิดศึกกับทางด้านของอาร์เซนอลคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในการแย่งคว้าตัวเคนัน ยิลดิชตัวรุกทีมชาติตุรกีจากจูเวนตุสยักษ์ใหญ่กันโชเซเรียอาอิตาลีแหล่งข่าวเองก็ระบุบอกว่าลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลจับตาดูสถานการณ์ของเคนัน ยิลดิชตลอดหลายเดือนที่ผ่านมารวมถึงมีการโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับดาวเตะวัย 20 ปีช่วงไม่กี่สัปดาห์นี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยหลังจากที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของจูเวนตุสแม้เคนัน ยิลดิชยังคงเหลือสัญญาในครั้งนี้ถึงปี 2029 แต่ว่าตัวแทนของนักเตะต้องการให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับค่าจ้างสูงที่สุดของจูเวนตุสทำให้ลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลเฝ้าจับตาดูอย่างใกล้ชิดเพื่อจะหาโอกาสในการดึงไปร่วมงานล่าสุดนั้นตุโต้สปอร์ตเปิดเผยว่าจูเวนตุสเริ่มตื่นตระหนกดีกับสถานการณ์และก็เตรียมตอบสนองเคนัน ยิลดิชทันทีด้วยการเร่งต่อสัญญาฉบับใหม่อย่างเต็มที่โดยพร้อมจะเสนอค่าเหนื่อยปีละประมาณ 6 ล้านยูโรซึ่งก็น่าจะเป็นตัวเลขหลังจากที่หักภาษีแล้วจากเดิมที่ให้ปีละประมาณ 4.5 ล้านยูโรโดยการรายงานข่าวต่อไปบอกอ้างอีกว่าจูเวนตุสจะเสนอโบนัสพิเศษนี้ให้กับเคนัน ยิลดิชอีกด้วยเพื่อจะโน้มน้าวใจเอนคินคุณพ่อซึ่งเป็นเอเจนต์ให้ตอบรับข้อเสนอนี้โดยที่มันลายคาดหวังว่าจะเป็นเพียงให้ตกลงสัญญาออกไปจนถึงอีกปี 2031 ในครั้งนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวสายตลาดซื้อขายชื่อดังเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในขั้นตอนแค่โทรคุยสอบถามเกี่ยวกับทีมงานของอองตวนเชเมโยปีกทีมชาติกาน่าเท่านั้นแต่ยังคงไม่เคยเปิดฉากคุยกับต้นสังกัดบอร์นมัธอย่างจริงจังเลยขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังถูกมองเป็นตัวเต็งในเดี๋ยวนี้โดยการรายงานข่าวระบุนะว่าหงส์กลับมาเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงลายเซ็นแข้งทีมชาติกาน่าซึ่งก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราว 65 ล้านปอนด์ในตลาดหน้าหนาวนี้อย่างไรก็ตามโรมาโน่ชี้แจงสถานการณ์ล่าสุดในครั้งนี้บอกว่าลิเวอร์พูลยังไม่เคยมีการเปิดการเจรจากับบอร์นมัธอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด ซึ่งโรมาโน่ได้กล่าวบอกว่าลิเวอร์พูลเริ่มติดต่อฝั่งนักเตะในครั้งนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน มีการโทรศัพท์พูดคุยต่อเนื่องทั้งก่อนคริสต์มาสและก็ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เพื่อทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่การติดต่อกับเอเจนต์ของนักเตะในครั้งนี้เท่านั้น ขณะเดียวกันแหล่งข่าวยืนยันแล้วว่าความต้องการของเชเมนโยในเวลานี้ คือการย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้เรือใบสีฟ้ายังคงมั่นใจกับเรื่องของสถานการณ์และก็เดินหน้าพูดคุยกับทั้งนักเตะและก็บรอดมัชในครั้งนี้เพิ่มเติมอยู่แล้ว เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์เปิดใจแม้ผลงานครึ่งแรกของฤดูกาลจะไม่เป็นไปตามเป้า แต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังจะแสดงสัญญาณที่ดี และก็พร้อมเดินหน้าในการลุยช่วงที่เหลืออยู่ โดยงานนี้เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์ประกาศหลังกัปตันลิเวอร์พูลแสดงความมุ่งมั่นและก็มองโลกในแง่บวก ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกปี 2026 ที่ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมจะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการไปเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีตามเวลาของประเทศไทย เกมดังกล่าวเองถือเป็นแมตช์สำคัญของลิเวอร์พูลหลังผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม เคยเสมอกันอย่างสุดมันไป 3-3 ที่เอลแลนด์โรชเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเกมที่ลูกทีมของอาร์เน่ สล็อตพลาดโอกาสเก็บ 3 แต้มอย่างน่าเสียดาย สถานการณ์ปัจจุบันของลิเวอร์พูลนั้นเริ่มกระเตื้องขึ้น หลังขยับกลับมาอยู่ในกลุ่ม top 4 นะฮะของตารางคะแนนและก็ไม่แพ้ในลีกไปแล้วมากถึง 5 นัดติดต่อกัน ขณะที่ทุกรายการรวมกันพวกเขาเองไม่แพ้ใครตลอด 7 เกมหลังสุด โดยเกมนี้มีความหมายอย่างยิ่งต่อการได้จี้อันดับ 3 อย่างแอสตันวิลล่า ซึ่งในบันทึกโปรแกรมการแข่งขันอย่างเป็นทางการฟาน ไดจ์เขียนถึงความรู้สึกก่อนจะเริ่มต้นปีใหม่บอกว่าตนเองก็เรียกว่าเต็มไปด้วยความคาดหวัง และเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนก็น่าจะรู้สึกเช่นเดียวกัน เรารู้ดีนะว่าฤดูกาลนี้ยังเป็นไปตามที่หวังอยู่ และพวกเราเองนั้นก็ผิดหวังไม่ต่างจากใครเพื่อน แต่ผมเองนั้นเชื่อว่าในช่วงหลังมานี้เราเริ่มแสดงให้เห็นถึงสัญญาณที่ดี กัปตันหงส์ได้กล่าวทิ้งท้าย โดยมาเริ่มต้นปี 2026 ให้ถูกทางในครั้งนี้กันจะนะ โดยการแข่งขันในศึกคืนนี้ในการรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเป็นลิเวอร์พูลเจอกับบริดนะฮะ เวลาเที่ยงคืนครึ่งที่สนามแอนฟิลด์ถ่ายทอดสดทางช่องโบโนแม็กซ์ในครั้งนี้ ในกันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมและก็5 เกมสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันสักหน่อย เริ่มมาที่ลิเวอร์พูลกันก่อนก็แล้วกัน ก็จะมีวันที่ 6 เดือน 12 2025 เสมอบริด 3-3 9 เดือน 12 2025 ชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 13 เดือน 12 2025 ชนะไบรตัน 2-0 20 เดือน 12 2025 ชนะสเปอร์ 2-1 27 เดือน 12 2025 ชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ 2-1 โดยสภาพความพร้อมครั้งนี้นะผมทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นงานนี้เริ่มจากเจ้าบ้านทัพของแดนลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เน่ สล็อตจะไม่มีชื่อของอเล็กซานเดอร์ อิซักกับโจวันนี่ เบรโอนี่ที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึง Mohamed Salah ที่ติดภารกิจทีมชาตินอกจากนี้ยังต้องเช็คความฟิตของโจโกเมส วอตารุเอนโดและก็สเตฟานบายเซติกคาดกันว่าเกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นอาริซงเบเกอร์พร้อมกองหลัง 4 คนเจเรมี่ฟิมปง อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิล ฟานได มิลอส เคอร์เคชแดนกลางจะเป็นไรอันกราเฟชเบิร์ก เคอร์ติส โจนและรุกฝากความหวังไว้กับโดมินิค โซบ็อกสไล อเล็กซิส แอคอาริสเตอร์ ฟอเรนเวียตส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นอูโก เอกิติเก สุดท้ายฝั่งคาดการณ์11ตัวจริงนะผมทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลนั้นก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่อาริซงเบเกอร์ เจเรมี่ฟิมปรง อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิล ฟานได มิลอส เคอร์เคช เคอร์ติส โจน ไรอันกาเฟชเบิร์ก โดมินิค โซบ็อกสไล อเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ ฟอเรนเวียตและก็อูโก เอกิติเก ส่วนสภาพฝั่งสภาพความพร้อมทางฝั่งทางลีดนั้นก็จะมีวันที่3เดือน12 2025 ชนะเชลซีไป 3-1 6 เดือน 12 2025 เสมอกับลิเวอร์พูล 3-3 14 เดือน 12 2025 เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 1-1 20 เดือน 12 2025 ชนะคริสตัลพาเลซ 4-1 และก็ 28 เดือน 12 2025 เสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 ในครั้งนี้ โดยสภาพความพร้อมนะผมทางด้านของทางฝั่งนะฮะลีดในครั้งนี้ที่ทีมเยือนทัพยุงทองภายใต้การคุมทัพของกุนซือแดเนียล ฟราเกจะไม่มีชื่อของโจรดอนกับลูคัสเมซ่าที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึงต้องเช็คความฟิตของชองลองสตาฟคาดกันว่าเกมนี้จะมาในแผน 3-5-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นลูคัสเปรีพร้อมกองหลัง 3 คนได้แก่เจแดนโบเกน ยาก้าบิลโบร ปราสกาล สตราแดนกลางจะเป็นอาโอทานาโก เบรนดอน อารอนสัน อีธานอัฟวาโด อัชทอน สตัก คาราเบียล กุสมุสัน ส่วนคู่กองหน้าจะเป็นโดมินิก คาร์บอชเปรวิน กับด้านของโนอาโอกาฟอร์นา ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงในครั้งนี้จะมาในระบบ 3-5-2 ก็ได้แก่ลูคัสเปรี เจเรแนนชโบเกน ยาก้าบิลโช ปรัสกาล สตรา อาโอทานากะ เบรนดอน อารอนสัน อีธานอัฟวาโด อัชทอน สตัก คาราเบียล กุดมุนสัน โดมินิก คาร์เวอร์ชเปรวิน และก็โนอาโอกาฟอร์ โดยเกมแรกที่พบกันที่แอลแรนโบรสนั้นแม้ลีดจะแบ่งแต้มตามตีเสมอในนาทีบาปแต่การมาเยือนลิเวอร์พูลวันนี้ถือว่าไม่ง่ายแน่นอนลิเวอร์พูลอาจจะยังคงมีจุดอ่อนในเรื่องของลูกตั้งเตะและก็เพิ่งจะแยกทางกับโค้ชที่ดูเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแต่การได้ตัวโดมินิค โซบ็อกสไลกลับมาทำหน้าที่ในเกมตรงข้ามไปข้างหน้าเกิดสมดุลขึ้นช่วงแรกเดอะคอปอาจจะอึดอัดใจแต่สุดท้ายน่าจะสามารถคว้าชัยฉลองปีใหม่ได้ในท้ายที่สุดในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ